สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับภูไทพลัดถิ่นอินดี้คือเก่าจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งสวนโคยามเช้าจ้า พามาเบิ่งสวนก่อนจ้า ว่าอันสวนอันเฮือนแม่ภูไทพลัดถิ่นอินดี้นี่ มันละสดชื่นงามพอเลยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวนำมาเลยจ้า
ฝนตกจ้า ตอนนี้ก็แบบว่าชุ่มฉ่ำหัวใจเลยนะจ๊ะเนาะ <laughs> ถ้าฝนเซาตกก่อนจ้า เดี๋ยวภูไทพลัดถิ่นอินดี้ละพาไปเบิ่งอันสวนผักแม่ก่อนเมือกรุงเทพฯนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็คือกกมะพร้าวจ้า หรือว่าต้นมะพร้าวนะจ๊ะเนาะ ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมจ้า รสชาตินี่แซ่บแฮงจ้า มีได้ขี้คุยเด้อ แซ่บอีหลี ฟังเสียงฝนแล้วก็โอ้ย ชุ่มชื้นหัวใจนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็คืออันสวนจ้า หลังที่ฝนตกแล้วนะจ๊ะเนาะ ดอกไม้หรือว่าดอกชบานะจ๊ะเนาะ ภาษาผู้ไทยก็ฮ้องว่าดอกไม้จ้า ภาษาภาคกลางก็เรียกว่าดอกชบานะคะ บรรยากาศสดชื่นสดชื่นพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ฟังเสียงนกเสียงไก่หันพร้อม อันนี้ก็ดอกมะกะถินจ้า หรือว่าดอกมะคันถินเนาะ กะโอ้ย กินกับแจ่วนี่ก็แซ่บจ้า มะกะถินหรือว่าสะตออีสานเนี่ย อันนี้เป็นดอกพุดจ้า เอาไว้บูชาพระ หรือว่าห้อยพวงมาลัย อันนี้ก็กกมะกะถินจ้า หรือว่าต้นกฐินนะคะ กกก็คือต้นเนาะ อันนี้ก็คือกกมะขิดจ้า หรือว่าต้นมะขิดจ้า อันนี้ฮ้องว่ามะขิดเข่อจ้า ภาษาภาคกลางนี่รู้สึกว่าเพิ่นละฮ้องว่าพริกกะเหรี่ยงเนาะ แต่ว่าภาษาบ้านของภูไทพลัดถิ่นอินดี้นี่ฮ้องว่ามะขิดเข่อจ้า กะเผ็ดจ้า อยู่เฮือนนี่ไม่ได้ฉีดยาจ้า ส่วนมากกะเหลือจะหนอนเจาะกะจั่งได้กินหน่วยสุกมันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือผักแพวจ้า เอาเสิร์ฟอันตำบักหุ่งกินกับลาบกับก้อยก็แซ่บคือกันจ้า ผักแพวนี่ อันนี้ก็กกมะเขือจ้า
เบิ่งบรรยากาศไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดีจ้ะวะ หอมกลิ่นขี้เดาะขี้ดินจ้า นี้เป็นต้นผักกาดจ้า มันออกดอกออกหมากละ อันยอดกฐินนี่ ภูไทพลัดถิ่นอินดี้เด็ดไปกินกับอันแจ่วแล้วจ้า แจ่วก็คือน้ำพริกเนาะในภาษาภาคกลาง อันนี้ก็มะเขือจ้า กำลังละ เอาะลุเนาะจ้าเนาะ หรือว่าเอาะโนย ดอกก็กำลังเอาะหลาย เอาะไม่ใช่อ้อๆนะคะ เอาะนี่ก็หมายถึงออกนะคะ ในภาษาภูไท สระเอาะ สระเอาะ เฮ้ย ธรรมชาติเนี่ยจ้า สร้างสรรค์ มะฮุ่งกะท่มละเป็นมะจ้า ภูไทพลัดถิ่นอินดี้กลับเทื่อหน้าเสอะ หวังเว้าละได้กินหน่วยสุกมันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แต่ฟ้าฝนกะขอให้มันดีตลอดไปเนาะจ้ะเนาะ มีแม้นว่าตกพอกระเทิน ตกขาดๆเขินๆได้ไอ้ย่าเอ้ย <laughs> กะอันนี้แหละจ้า บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเนาะ กะเก็บมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮา ถ้าเพิ่นอยู่ไกลบ้านกะแวะมาเบิ่งคลิปภูไทพลัดถิ่นอินดี้ได้เด้อจ้าเด้อ <laughs> ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ไปนี่แหละจ้า อันนี้ก็ยอดตำลึงเนาะจ้ะเนาะ ภาษาผู้ไทยนี่ฮ้องว่าผักตำลิงจ้า ยอดตำลึงหรือว่าตำลิงเนาะ ผักตำลิง อันนี้ถ้าได้เด็ดยอดมาแล้วนี่ ยอดที่ขึ้นมาใหม่นี่มันละโอบจ้า แต่อันนี้มันยังยอดน้อยๆอยู่ เพราะว่ายังไม่ได้เด็ดมันจักเทื่อ
อันนี้ก็กกมะม่วงจ้า มะม่วงสามฤดู ว่านหางแคจ้า หรือว่าว่านหางจระเข้นะคะ ในภาษาภาคกลาง ผักสวนครัวอยู่เฮือนแม่ภูไทพลัดถิ่นอินดี้นี่ก็ละปุแบบว่าไม่ได้เป็นระเบียบกระดกกระดอเลยจ้า ก็ปุแบบว่าสะเปะสะปะไปอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเอาให้มันได้เก็บกินก็พอ อันนี้ก็ผักเถิมจ้า หรือว่าสะระแหน่หรือเปปเปอร์มินต์นะคะ ในภาษาภาคกลางเนาะ ฟ้าหลังฝนนี่มันงดงามเสมอเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มันกะคือชีวิตเฮาหั่นละ เจอหลายอันหลายอย่าง ว่านหางแคจ้ะ ความมันงาม กะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ที่มากดติดตามเฮอภูไทพลัดถิ่นอินดี้ ซึ่งมันกะเป็นกำลังเจอ สันเยี่ยมเลยจ้ะ สันยอดเลยเนาะจ้ะเนาะ กะเอ็ดต่อไปจ้า <laughs> เว้าฮอดเรื่องการเอ็ดคลิปนี่กะ ของภูไทพลัดถิ่นอินดี้นี่ ถ้าเมือบ้านเนาะจ้า หรือเมือเฮือนนี่ ละประสบปัญหาเรื่องที่เว้าก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นละประกาศพะนี่ เพิ่นละเปิดเพลงขึ้นมาก่อนเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งเสียงเพลงนี้ มันละเฮามาโดยที่เฮาไม่ได้ตั้งเจอเนาะจ้ะเนาะ พอเฮาอัพคลิปไปแล้วนี่ ทางเจ้าของเพลงนี่ เพิ่นละอ้างลิขสิทธิ์มาเลยเนาะจ้ะเนาะ กะคือเจอดีเนาะจ้ะเนาะ เว้าอนุญาตให้เฮานี่ใช้เพลงเพิ่นได้ แต่ว่าพอรายได้เฮามานี่ หรือว่าในอนาคตช่องภูไทพลัดถิ่นอินดี้นี่ ผ่านหลักเกณฑ์คู่อย่างแล้วนี่ เงินค่าโฆษณาเพิ่นเลยก็ตามนี่ ที่ไปเบิ่งของช่องอื่นที่เขาผ่านกฎนั่นนะจ้า ก็เป็นเจ้าของเพลงลิขสิทธิ์ทั้งหมดจ้า ทั้งที่คลิปเป็นของเฮา แล้วก็เฮาบ่ได้ตั้งเจอที่ละเฮอเสียงเพลงเฮามา อันนี้กะถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้เลอละเอ็ดคลิปกะเฮอระวังนะจ๊ะเด้อ เรื่องเสียงเพลง อันนี้เป็นความรู้มาบอกกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือบ่อปลาของภูไทพลัดถิ่นอินดี้จ้า กะที่จริงกะถ่ายได้คลิปปลานะ แต่ว่ามันได้เสียงเพลงเข้ามานั่นแหละ มันก็เลยแบบว่าอรรถรสแล้วก็การแนะนำเพิ่นหลายๆอย่าง มันไม่ได้คือเฮาเว้าตอนแรก ภูไทพลัดถิ่นอินดี้ก็เลยตัดสินเจอเว้าเมือบ้านเทื่อหน้าจั่งละ เอ็ดคลิปใหม่จ้า เกี่ยวกับการเลี้ยงปลา กะละแนะนำพ่อแม่พี่น้องว่าบ่อนึงนี่มันเลี้ยงจักโตจ้า บ่อนี่ไปสั่งแบบเลอมาเนาะจ้ะเนาะ แล้วกะเรื่องการแตะกกโกยเนาะจ้ะเนาะ
ไปซิเลอเด้ สวัสดีจ้า
ทักทายพี่น้องจ้า เมื่อกี้นี้ เพิ่นไปสงสัยละไปไถนาเนาะจ้ะเนาะ การเลี้ยงปลานี่กะ มันกะไม่ได้ยากเนาะจ้ะเนาะ ขอให้เฮานี่อย่าเลี้ยงอีหลีเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเมือบ้านเทื่อหน้า ภูไทพลัดถิ่นอินดี้กะละมาแชร์ประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องฟัง การเลี้ยงปลานี่ เมื่อกี้นี่ช่วงโควิดมานี่ มันเป็นอาหารในครัวเรือนชั้นดีเลยจ้า อันนี้ก็คือต้นหูเสือเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าผักหูเสือ กินกับลาบกับก้อยนี่ โอ้ย แซ่บจ้า พ่อแม่พี่น้องเฮากันอำลำอำลำ อันภูไทพลัดถิ่นอินดี้มีแน่ใจว่าภาษากลางเพิ่นฮ้องว่าแบบเลอเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็กอข่าจ้า กอข่าน้อย ปลูกไว้กินจ้า อันที่เห็นเป็นพุ่มๆ หญ้าเบอยาวๆ นี่ เป็นหญ้าแฝกนะคะเนาะ อันนี้ก็ต้นหอม หรือว่าผักโบ้ในภาษาผู้ไทยเนาะจ้ะเนาะ แม่ภูไทพลัดถิ่นอินดี้ก็ละปุเซอแบบว่ากระป๋องกระแป๋งได้คุพอเลยกะที่มันแตะมันพังกะละเอามาใส่เป็นกระถางปุได้หมดจ้า แล้วกะกอตะไคร้นะคะ หรือว่าโหจิเคอ หรือว่าโหสิเคอเนาะ ในภาษาผู้ไทย นี่จ้า หลังฝนตกกะ ฟ้ากะงดงามเสมอเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ดงตะเงินกะหึ่นทันทีเลย อันนี้ก็คือต้นกะเพราจ้า หรือว่ากกกะเพราเนาะ อันนี้กะเม็ดมันหล่นกะ มันกะหึ่นไปเรื่อยๆ ของมันจ้า นี่จ้า ต้นกะเพรา อยู่เฮือนภูไทพลัดถิ่นอินดี้ <laughs> ปลูกแบบว่าธรรมชาติแฮงขนาด หญ้าทั้งหมดจ้า กะสนับสนุนเนาะจ้ะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮานี่ ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเนาะจ้ะเนาะ อย่างน้อยเฮาก็ไม่ได้ซื้อเขาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ต้นผักอีตู่เนาะจ้ะเนาะ หรือว่าผักนางตู่ ถ้าเว้าภาษาสุภาพ ภาษาผู้ไทยเนาะ ผักอีตู่นี่ก็กอโหจิเคอ หรือว่าโหสิเคอจ้า อันนี้ก็เคอมะระขี้นกจ้า แล้วก็ได้พวกกกมะพร้าว กกมะขิด กกโกยจ้า นี่ ต้นพริกหรือว่ามะขิดจ้า ภาษาผู้ไทย อันนี้ก็คือบรรยากาศบ้านนอกจ้า ชนบทของคนภูไทนะจ๊ะเนาะ เมืองเวเรณูนครนะจ๊ะเนาะ กะอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะจ๊ะเนาะ ติชม แล้วกะเป็นกำลังใจให้ภูไทพลัดถิ่นอินดี้นำเด้อจ้า กะมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ถ้ามักกะอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ติชมจ้า เป็นกำลังใจให้ภูไทพลัดถิ่นอินดี้นำเด้อจ้า คลิปหน้ากะพบพ้อกันใหม่อยู่กรุงเทพมหานครพู้นละจ้า สวัสดีค่ะ
ถ่ายคนหล่อๆ